ก็คือสิ่งสำคัญของการเป็นแอร์ก็คือต้องสวยไงไม่ว่าจะต้องทำข้อสอบหรือการสัมภาษณ์หรืออะไรเราก็ต้องสวย ดังนั้นกับการที่เรามีแนวทางในการทำข้อสอบแล้วเราก็จะมีเวลานั่งสวยค่ะ ชื่อจารินนะคะ ติดปีกที่กาตาร์ค่ะ โอ้ยปลาบปลื้มซาบซึ้งแบบดีใจมากๆเลย ตอนที่รู้เนี่ยก็คืออยู่ข้างนอกกับคุณแม่ด้วย พอวิ่งไปบอกคุณแม่เนี่ยคุณแม่แบบร้องไห้ตรงนั้นเลยอะน้ำตาไหลเลย ประมาณน่าจะ 2-3 เดือนนะคะ ก็เริ่มเรียนกับครูฝ้ายเลย ตั้งแต่แบบเจอครูฝ้ายแล้วก็ แน่วแน่ตั้งใจว่าจะสมัครกาตาร์เลยค่ะก็ครูฝ้ายก็แบบผลักดันมาตลอดว่าลองเลยลองเลยยังไงก็ได้ไปเลยลองเลย หลังจากนั้นก็คือเหมือนพยายามตั้งใจแล้วก็ลองสมัครดูค่ะ ถ้าตรงๆเลยก็คือเหมือนจริตเลยอะคือจริงๆจะเห็นมาหลายครูแล้ว แล้วก็ติดตามหลายที่ด้วย แต่พอมาสไลด์เจอไลฟ์สดของครูฝ้ายอะมันเหมือนแบบจริตมันได้อะแล้วก็เลยแบบทักหาเลย แล้วคุณฝ้ายก็โทรหาเลย ก็คือเหมือนแบบเฮฮาเหมือนคุยกับเพื่อนเรารู้สึกเหมือนเรามั่นใจเวลาตอบคำถามหรือเวลาแบบคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนความรู้สึกเหมือนได้เจอเพื่อนอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะครูฝ้ายก็จะบอกว่าเราต้องเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความมั่นใจก็คือคิดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะ นอกจากแบบจะต้องมั่นใจแล้วก็ต้องเป็นธรรมชาติด้วย สวยค่ะ สวยในที่นี้คือไม่ได้แบบเป็น beauty standard ทั่วไปแบบคนไทย เพราะว่ายังไงแล้วกรรมการก็เป็นต่างชาติ แต่ละคนน่ะมีความสวยไม่เหมือนกัน อย่างที่ครูฝ้ายบอกสวยของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน การที่จะสวยได้ก็คือผมเป๊ะ แต่งตัวเป๊ะ แต่งหน้าเป๊ะค่ะ ตอนนั้นนะคะก็คือเหมือนว่าจริงๆถามว่าจาเป็นคนมั่นใจไหมก็มั่นใจพอตัวค่ะ แต่ว่าในการมั่นใจที่จะเป็นแอร์เนี่ยเราไม่มีเลย เราไม่คิดว่าตัวเราเนี่ยจะทำได้ เราก็เลยเหมือนคิดว่าอ่ะกับการที่เราไปโรงเรียนเนี่ยมันจะทำให้เราตัดเรื่องความกังวลในการสมัคร ลงด้วย เพราะว่าการที่เราต้องไปนั่งหาเองเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดความกังวลเวลาไปสมัครว่าเราจะลืมตรงนี้ไหมเราจะพลาดตรงนี้ไหมมันจะทำให้เราเสียเวลากับการไปสมัครหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ ข้อสอบตรงค่ะ ตรงมากก็คือ ครูฝ้ายให้แนวข้อสอบก็คือตรงจริง ๆ แล้วก็เราทำให้เราเนี่ยมีเวลาในการนั่งสวยค่ะ ก็คือสิ่งสำคัญของการเป็นแอร์ก็คือต้องสวยไงไม่ว่าจะต้องทำข้อสอบหรือการสัมภาษณ์หรืออะไรเราก็ต้องสวย ดังนั้นกับการที่เรามีแนวทางในการทำข้อสอบแล้วเราก็จะมีเวลานั่งสวยค่ะ ความพยายามค่ะก็คือฝึกฝนในการตอบคำถามเจอคำถามให้กว้างๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะจากที่เคยเรียนกับครูฝ้ายเนี่ยครูฝ้ายเนี่ยให้คำถามมาเยอะมาก แล้วเราก็ต้องเตรียมคำตอบกับครูฝ้ายเนี่ยเยอะมากบางครั้งในการสัมภาษณ์เราอาจจะไม่ได้เจอคำถามที่ตรงเป๊ะ แต่เราสามารถเหมือนเอา adapt เอาคำถามที่ครูฝ้ายเคยถามเนี่ยมาปรับได้นะคะจริตในการพูดนะคะ แล้วก็ความมั่นใจ ใช่ครูฝ้ายจะบอกเสมอว่าแบบทำไปเลยให้ใส่สีหน้าไปเลย แล้วก็ทำให้มันดูสนุกในการพูด แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งที่หนูจำได้เลยคือครูฝ้ายจะบอกว่าให้คิดว่ากรรมการอ่ะเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานที่เราจะได้ร่วมงานในอนาคต มันเลยทำให้เราชิลเวลาสัมภาษณ์อะค่ะ ก็คือตอนที่ได้นะคะ ก็คือหน้าครูฝ้ายก็คือลอยมาเลยอะค่ะ รู้สึกแบบขอบคุณมากๆ เหมือนว่าแบบถ้าไม่มีครูฝ้ายอะหนูก็คงไม่ได้ติดปีกเร็วขนาดนี้ หนูก็คงจะต้องเหนื่อยไปอีกนานเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนค่ะ แถมเอาจริงๆก็คือชิลกว่าคนอื่นๆด้วย เหมือนเป็นทางลัด